สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดราม่าโรงเรียนโดนหมู่บ้านร้อง เสียงดัง ศิษย์เก่าลั่น อยู่มาก่อนตั้ง สามสิบ ปี กลายเป็นดราม่าในโลกออนไลน์เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ถึงปัญหาระหว่างชุมชนกับโรงเรียนในพื้นที่ บางช่วงระบุว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนามานานกว่า สามสิบ ปี ผลิตเด็กให้มีความรู้ความสามารถเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนับไม่ถ้วน ช่วยดูแลอย่างดี คุณครูก็ใช้วิธีเป่านกหวีดจัดการการจราจร เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เป็นการส่งสัญญาณให้รถไป ให้รถหยุด มาโดยตลอด และคิดว่านี่คือสิ่งที่โรงเรียนทำดี และทำถูกต้อง แต่กลับโดนหมู่บ้านร้องเรียนเรื่องการใช้นกหวีดว่าเสียงดัง ทำให้เสียสุขภาพจิต ให้เปลี่ยนไปใช้สัญญาณไฟแทน ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายนี้กล่าวอีกว่าก่อนจะซื้อบ้านก็น่าจะทราบดีว่าอยู่ติดกับโรงเรียน ซึ่งจะมีเสียงรบกวนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นในช่วงเปิดเทอม ขณะที่มีผู้มาคอมเมนต์ระบุว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามีการก่อสร้างโรงเรียน ได้รับผลกระทบเรื่องรถบรรทุกที่เข้ามาถมดิน ในโครงการในช่วงเวลาที่นักเรียนต้องมาโรงเรียน ครูก็อำนวยความสะดวกให้ต่างๆ ทำไมโรงเรียนไม่เคยร้องเรียนคุณเลย นั่นเพราะเรามองเห็นการเปลี่ยนแปลง และโรงเรียนต้องปรับตัวเหมือนที่ครูได้เล่าให้ฟังทุกอย่าง ที่โรงเรียนมีกิจกรรมเราถูกร้องเรียนหมดครับ แต่เราเลือกที่จะเงียบแค่นั้นเอง และระบุว่าเสียงนกหวีดจะหายไป ปิดถนนข้างโรงเรียนกลับไปใช้เส้นทางเดิมเหมือนเมื่อก่อน วนขวาไป ไม่มีรถตรงนี้เราก็อยู่ได้ นักเรียนข้ามถนนได้ปลอดภัย ครูไม่ต้องเป่านกหวีด นักเรียนครูปลอดภัยเพื่อลดแรงกระแทกของผู้พักอาศัยเพียงคนเดียว แต่เขาต้องตอบสังคมให้ได้ครับ ว่าต้องการเช่นนั้นไหม ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าโรงเรียนดังกล่าวอยู่ในย่านถนนไทยรามัน แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวากรุงเทพ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ